สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้เราจะมา unbox เจ้า Smith & Wesson นะครับ เป็นลูกโม่ ขนาดจุด 38 นะครับ ตัวนี้เป็นสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ M67-5 เพื่อนๆ อันนี้น้องอะไรนะ
เพชรครับ
น้องเพชร น้องเพชรอันนี้ปืนน้องเพชรนะ สวยงามมากๆนะครับ อันนี้ ภายนอกก็ เป็นปืนใหม่เนาะมันไม่ใช่มือสองเพื่อนตัวนี้ซื้อสวัสดิการมาเท่าไหร่นะน้อง 60,000 หก
2,500 รวมป.4ครับ
ประมาณ 62,000 63,000ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับ สวัสดิการ กรมการปกครองนะเพื่อนๆลองไป สอบถามดูนะครับ ที่ร้านนะฮะตัวนี้เป็น38นะฮะนี่ปืนเคลียร์นะ ผมให้ดูนะครับ M67-5 โฟกัสไหม นี่ M67-5 นะครับ โอเคนะครับ ขนาดจุด 38 มาเดี๋ยวมาดูภายนอกกันว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ เก็บกล่องแป๊บ อ่ะ ภายนอกประมาณนี้เพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวนี้ปรับแต่งแต่ด้ามอย่างเดียวนะครับ ไกยังเดิมอยู่นะครับ ผมลองดูแล้วตะกี้นะครับ ปลดโม่เดิมนะครับ เฟรมปืนก็เป็นสแตนเลสนะครับ โม่สแตนเลสเช่นกันนะครับ ศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หลังปรับได้นะครับ สูงต่ำซ้ายขวา นะครับ ศูนย์หน้าก็เป็นแบบ fix ตายหรือเป็นใบเหล็กนะฮะ แต้มจุดสีแดงนะครับ ด้านหลังของโครงปืนนะฮะเซาะร่องกันสะท้อนนะครับกันสะท้อนตัวนี้นะฮะ นี่เพื่อนๆเซาะร่องกันสะท้อนวันนี้ แสงไม่มีเพื่อนๆนี่ผมให้ดูนี่ฝนจะตก มืดตึ๊บเลย ลงเม็ดแล้วด้วย <laughs> ลงเม็ดแล้วด้วยอ่ะโอเค นะครับ ก็ ปืน 38 M67-5 ตัวนี้น่าจะเป็นลำหนานะเพื่อนๆนะนี่ ลำหนาปืนเคลียร์แล้วนะ อย่ามาดราม่ากันนะนี่ลำหนานะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรยังเดิมอยู่เลยนี่นะครับ เดิมอยู่นะครับ ข้างลำกล้องเขียนว่าจุด 38 Smith and Wesson Special นะครับบวก P นะครับ ก็แสดงว่า M67 กระบอกนี้นะครับ สามารถยิงลูกบวก P ได้นะครับ นะโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองทดสอบยิงดูว่าเป็นไงมั่งสำหรับ M67-5 กระบอกนี้นะฮะลำหนานะครับ เดี๋ยวจะไปลองดูกับกระสุน ยี่ห้อต่างๆนะเพื่อนๆว่าเป็นไงมั่งเนาะโอเค เอาตอนนี้เราอยู่กันที่สนามยิงปืนกองทัพอากาศนี่น้องเพชรเจ้าของปืน <laughs> โอเคครับครับ สวัสดีครับ มาเพื่อนๆเดี๋ยวไปลองยิงกัน ตกแล้ว <laughs> โอเค รีบเลยมา โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับกระสุน3แบรนด์ M67 นะครับ Smith M67-5 นะครับ เดี๋ยวแว่นตาก่อนยิ่งมืดอยู่ด้วย เดี๋ยวเราลองยิงด้วยกระสุนซ้อม Bullet Warrior ก่อนนะครับ38นะครับ5นัดนะครับ มาแล้วกดมาแล้วจ้า โหระบบกดดันของแท้เลย มา จะจบเนี่ย พร้อมครับ เป้าอยู่งั้นนะ Finish unload ครับ โอ้โหความแม่นยำดีมากเลย แต่ว่าตอนนี้เกรงว่าคลิปเราจะถ่ายไม่จบนะฮะฝนตกแล้วพี่น้อง <laughs> กลุ่มก็แบบระบบกด กลุ่มกดดันมาก ยิงกระสุนซ้อมได้นุ่มมือมากเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราลอง กระสุนอันนี้ของ น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นของอะไรนะ โรเยนมาลองดู5นัดนะครับ พร้อมครับ กดดันจริงๆเพื่อนเพราะว่าตอนนี้ เมฆฝนมาแล้วนะครับแล้วก็ลงเม็ดแล้วด้วย โอเคพร้อม ครับ เดิมนะครับ ตึงมือดี นะครับเสียงเปลี่ยนเลยเพื่อนจากกระสุน ซ้อมเมื่อกี้นะมาเป็นกระสุนFMJ เอ้ยไม่ใช่ FMJ ดิมันเป็นกระสุนจริงแต่เป็นกระสุนอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันจะต่างกันเนี่ยนะครับตะกั่ว เป็นหัวบอลเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เคลือบด้วยทองแดงอันนี้ไม่ได้เคลือบนะครับ ตึงมือดีโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะลองด้วย NRC นะครับ Special ตัวนี้นะครับ เป็น FMJ นะ158 เกณฑ์น้ำหนักหัวกระสุนเท่ากัน ยกเว้นกระสุนซ้อมเพื่อนๆกระสุนซ้อมจะเบากว่านะครับ เดี๋ยวลองดู5นัดนะครับ มหาเทพโม่แล้วก็มานั่งรออยู่แล้ว อาจารย์ตั้มโม่เทพมารออยู่แล้วอ่ะพร้อม FMJ นะครับอันนี้ โอ้อันนี้ตึงมือกว่าลูกเมื่อกี้อีกนะ สังเกตจาก recoil ได้เพื่อนๆ recoil จะหนักกว่า โอเคเคลียร์ เรียบร้อยอาวุธเรียบร้อยครับอาวุธปลอดภัย ก็กระสุน3ชนิดนะครับเดี๋ยวไปสรุปกันข้างในก็ได้ตอนนี้ฝนตกนะครับขออนุญาตเก็บปืนนี้อาวุธเรียบร้อยนะเพื่อนเดี๋ยวไปสรุปข้างในครับเดี๋ยวปืนน้องก็เปียก กระสุนด้วยมาแล้ว เปิดโม่อีก มา เปลี่ยนก่อนยังไม่ต้องตัดครับเดี๋ยวพี่ ไป ถือกล้องตามมาเลย ไปสรุปข้างใน2 วันแล้วเนี่ยผม ทำอะไรไม่ได้เลยฝนตกเพื่อนๆว่าจะโคโน่กระสุนให้เพื่อนดูก็ ทำไม่ได้ ต้องที่เรียวๆครับจะไม่ค่อยตัด <laughs> โอเค สรุปข้างในแล้วกัน อ่ะ ก็ ผมว่ามันเชื่อใจได้นะครับลูกโม่มันเป็น ปืนที่ ใช้งานง่ายเพื่อนๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับถ้าเกิดมันมีปัญหานะครับเรา ปืนวางอยู่ในลิ้นชักหรือเก็บ ไว้ตามบ้านนะครับเป็นปืนที่ใช้เฝ้าบ้านเฝ้าเรือนเนาะขึ้นมาเราก็สามารถ ยิงได้เลยนะครับสามารถยิงได้เลยไม่ต้อง มามัวพะวงนะครับเรื่อง กด safe เรื่อง โหลดลูกเรื่องการขึ้นสไลด์อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเป็นปืนที่เหมาะมากนะครับฝึกดีๆนี่ก็ยิงได้เร็ว ไม่แพ้ปืน auto ระบบที่ป้อนกระสุนด้วย magazine นะเพื่อนๆนะครับก็จะใช้พวก jet load หรือ speed load มาช่วยนะครับในการบรรจุนะครับอานุภาพของกระสุน.38 ก็ ผมว่า ยับยั้งหรือ ภัยคุกคามได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่เราฝึกความแม่นยำนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้เพื่อนๆดูนะครับยิงแบบเชิงป้องกันตัวนะเอาในนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวขยับเข้าไปก่อน นะ เข้าปิด เอาใกล้ๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวผมจะ ซัดให้เพื่อนๆดู5นัดนะ เอาแบบ defensive 5 นัดใช้กระสุนผม <laughs> นัดปอกปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเราใช้ jet load หรือ speed load อ่ะมันจะโหลดได้เร็วกว่านี้เพื่อนๆอันนี้เราโหลดแบบกับมือทีละนัดนะ ระบบกดดันด้วยเมื่อกี้ฝนมา <laughs> นี่ฝนตกแล้ว โอเค พร้อมครับ ขออนุญาตยิงครับ เข้ามาอีกก็ได้ ที่จะยิงประมาณนี้ เนี่ย จะให้ดูว่ากรณีที่เรายิงเป็น defense นะครับเป็น defensive นะครับมันจะถอยกดอย่างนี้โอเค กรณีที่เรายิงป้องกันตัวมันสามารถยิงได้นะครับสมมุติ ยิงฮิป2นัดนะครับแล้วก็ต่อด้วย ถอย หลังยิงออกมาอีก3นัดนะครับ ตอนนี้อย่างนี้นะครับปืน ครับ สามารถยิงเชิงนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับโม่ ครับอาวุธเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มันสามารถใช้ในเชิงป้องกันตัวได้ดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับลูกโม่เนาะอันนี้ก็ M67 ถือว่า ยิงกระสุนพวกนี้ กระสุน FMJ หรือกระสุนพวกหัวตะกั่วที่เป็นเหมือนคล้ายๆกระสุนจริงอะผมไม่แน่ใจก็เรียกอะไรนะแต่ว่า มันยิงได้นุ่มกว่าไอตัว M15-4 ของผมอะ 15-4 มันเล็กกว่าครับโครงมันเล็กกว่าตัวนี้มันเลยยิงกระสุนพอเป็นยิงกระสุนจริงเพื่อนๆมันจะทำให้เกิดแรง recoil มากกว่านิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับคุมอยู่นะครับคุมอยู่แต่ตัวเนี้ยผมว่าโอเคเลยนะครับ คนที่ขอใบอนุญาตขนาด357ไม่ได้อะจริงๆไม่ต้องไปน้อยใจนะผมว่าสุดแล้วจริงอ่ะคนที่ซื้อ686มาก็ใช้ลูก38ยิงทั้งนั้นเลย น้อยคนนักที่จะเอาลูก357มายิงเพราะนานๆทีเขายิงทีหนึ่งนะครับตามหลักแล้วเพราะนั้นลูกกระสุนที่ใช้บ่อยในการซ้อมนะครับของปืนลูกโม่ ตระกูลนี้นะก็คือ SSR นะ จะส่วนใหญ่ก็เป็นลูก38หมดเลยนะครับ357มันแพงเพื่อนๆบ้านเรา <laughs> มันยิงไม่ไหวเนาะโอเคก็ EP นี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่เป็นข้าราชการนะครับสามารถซื้อปืน สวัสดิการกรมการปกครองได้นะลองดูนะครับ Smith M67-5 ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใช้ในการป้องกันชีวิตทรัพย์สินนะฮะในบ้านเรือนนะครับหยิบจับ ก็อย่าลืมเรื่องความปลอดภัยนะครับตรวจอาวุธทุกครั้งนะครับ หยิบจับก็ตรวจอาวุธก่อนนะครับว่าปืนปลอดภัยหรือเปล่านะครับแล้วค่อยมาโหลดนะครับโอเคทีนี้ก็ผมกับน้องเพชรนะครับต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก็ขอบคุณน้องเพชรด้วยมาช่วยถ่ายแล้วก็เนี่ยภารกิจเยอะเลยได้ให้น้องเพชรรออยู่ที่สนามเนาะโอเคฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ M67 บ๊ายบายครับ